ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คู่สู้คนนะครับผมบอกกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะ จักทีอย่างกินต้มมาม่ากันแล้วกัน <laughs> นะต้มมาม่าต้มยำอึ่งครับผม มาม่ารสต้มยำอึ่งพี่น้องแซ่บๆโอ้ แซ่บๆเลยครับผม มาพี่น้องมากินมาม่านำกันครับผมมื้อนี้ เบิ่งดูคุณนะ โอ้สะใจอยู่พี่น้อง ลมเย็นวื้อๆหลังเลิกงาน สามห่อมาม่า <laughs> โอ้ ทีแรกผมว่าแม่นสิบ่เข้ากัน สุดท้ายแล้วแซ่บพี่น้องนะมันได้รสชาติของต้มยำเนาะ ลมแห้ง ลมแห้งแห้งพี่น้องมึงครับผม <laughs> มาม่ารสต้มยำอึ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะปักหมุดนะฮะร้านซื้อให้กิน <laughs> มีร้านเดียว มีรสชาติเดียว <laughs> รสต้มยำอึ่งมาติโอ้ แซ่บๆเลยครับผม ใส่หอมใส่ใบบักกูดใส่ข่าดับคาว บ่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง ไข่เต็มท้อง ข่าหอยเกเด้พี่น้องมึง นะข่าหอยเกเด้เนี่ย โอ้แซ่บ กินง่ายอยู่ไง หลังจากเลิกจากงานจากการคือเขาผมนะ มา คือสิมีแต่ผมอยู่นะผู้เดียว <laughs> เอามาต้มใส่มาม่าเนี่ย อย่าบอกผู้ใดนะพี่น้องแซ่บ มาม่าสามห้อย ต้มใส่มือเนี่ย เมนูนี้บ่ต้องอหย่างมากมายนะ ผมบอกได้คำเดียวเด้อ แซ่บ สำหรับพี่น้องนะหลายคนว่าพี่จ่าคือบ่เอาอหย่างมันออก คือเนี่ยเป็นอึ่งธรรมชาตินะพี่น้องนะครับบ่เป็นอึ่งเลี้ยง นะถ้าเขาไปซื้อนำคนที่เขาบ่รู้จักอะนะครับส่วนมากเขาเจ้าจะไปรับนะครับไปรับมาแล้วก็ไปรับจากฟาร์ม นะเลี้ยงอันนี้อึ่งธรรมชาตินี่มันจะบ่มีอหย่างเด้อพี่น้องธรรมชาติของมันนะเพราะว่ามันเพิ่งออกจากการจำศีลมา เพิ่งออกจากการจำศีลมาไหมนะ เวลาเป็นฝนตก กินได้นะครับ ปีละเทื่อเท่านั้นนะครับเทื่อสองเทื่อ สำหรับพี่น้องถามพี่จ่ามาพี่จ่าก็ได้กินดูแท้นะครับกับ ผมจะบอกให้ฟังนะครับ สำหรับอึ่งพวกเนี้ยนะฮะมันเป็นอึ่งโกกอึ่งปากขวดอึ่งเผานะครับ ซึ่งมันจะออกนะครับฝนแรกของทุกปีแล้วพี่น้องนะครับ ได้ กินฝนไม่ได้กินน้ำไม่เนี่ยมันจะออกมาทันทีเลยนะสำหรับพี่จ่าได้กินดูเพราะว่า ช่วงเนี้ยมันไม่เป็นหนาฝนนะครับมันเป็นหนาแล้งนะพี่น้องนะครับพายุแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันนะครับสมมุติมื้อเนี่ยมันซัดอยู่อำเภอบ้านผือหรืออำเภอหันอำเภอนี้ของจังหวัดอุดรพี่น้องนะครับกับ ผมก็ติดตามนะครับติดตามสภาพอากาศเพิ่น นะถ้ามองได้ฮู้ปุ๊บก็ เพิ่นก็จะทักมาบอกผมด้วยดอกพี่จ่าเอาอึ้งบ่โดด <laughs> มันเป็นแบบนี้นะครับก็ผมจะกินดูนะ ใครที่มาจอทาได้มองผมอยู่เนี่ย มันสิเซาอยากก่อนเพราะว่าอึ้งอยู่ในไข่บ่ได้ออกเลยพี่น้อง ครั้งแรกของเมนูนี่ ถือว่าปลื้มนะครับแซ่บ ผมเปิดในเมืองไม่ก็ได้ถ้าพี่น้องบ่เชื่อเอา นี่ มันบ่มีอหย่างเด้อ โอ้ แซ่บ นะครับแซ่บ บ่พื้นอึ้งนี่ผมแซ่บโลดนะครับเขาบ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องที่บางคนนะครับผมไปเห็นในอันที่พี่น้องเพิ่นรีวิวนะ อันในท้องมีแต่แมงเม่านะครับเป็นอึ่งเผานี่แหละแต่ว่าในท้องมีแต่แมงเม่านะครับบ่ต้องสงสัยเลยครับผมนั่นคืออึ่งเลี้ยงนะพี่น้อง นะครับอึ่งเลี้ยง นะพี่น้องจำไว้เลยว่า ในท้องอึ่งเผาหรืออึ่งโกกเนี่ยนะครับถ้ามันมีแมงไหม้จำพวกแมงเม่าหรือพวกอย่างต่างๆเนี่ยที่มันเยอะจนแบบว่า จนน่าแปลกใจนะครับสังเกตได้เลยนั่นคืออึ่งเลี้ยงครับผม นะเพราะว่าเขาเจ้าจะ ธรรมชาติของแมงเม่ามันจะบินเข้าหาไฟมาพี่น้องคิดเอาก็แล้วกันว่าอึ่งพวกเนี้ยนะฮะธรรมชาติของมันมันจะอยู่ในป่า ในป่ามันสิบ่มีแสงไฟพี่น้องนะครับเวลา มันกินอาหารเนี่ยนะคือมันจะออกแบบฝนแรกอะนะครับฝนแรกฝนสองแค่นั้นแหละ นะครับคิดเอาแค่นั้นแหละนะเห็นพี่น้อง <laughs> พี่ออกมามีแต่แมงเม่า <laughs> นะแต่ว่าถ้าเป็นอึ่งธรรมชาติแบบนี้นะซัดไปเลยครับผมนะ บ่ต้องเอียงมากมายเอาพี่น้องนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ่ต้องเอียงมากมายเด้อพี่น้องนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผมนะครับทุกกำลังใจทุก คอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่จ้าจะพยายามนะครับ ปรับปรุงนะครับปรับปรุงในสิ่งที่มัน สิเวิร์นไว้ไหนล่ะคือให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับมันบ่มีอย่างที่มันดีที่สุดดอกพี่น้องนะครับเฮาสีพัฒนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับผมนะขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกครั้งนึงนะสำหรับคลิปนี้นะฮะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ